โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัวไม้ถูพื้นแบบ ฟองน้ำเลยนะครับ ตัวนี้นะผมสั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ บางร้านก็ขาย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หรือ ร้อย หนึ่งร้อยสอง แล้วแต่บางร้านครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับผม จากการที่ใช้นะผมว่าฟองน้ำของเขาเนี่ยนะครับ พิจารณาตามภาพครับ ผมก็ถือว่า ดูดีนะครับ ดูดีนะครับ ทรงนี้โมเดลนี้นะครับนี่ครับ ก็ดูดีนะ ซับน้ำดีครับ แล้วก็ นะครับ เป็น พลาสติกนะครับ ก็ ดูจาก เนื้อพลาสติกก็ถือว่า ไม่บางนะครับนี่แบบนี้ครับ เวลาคุณรีดน้ำแค่ประกอบมานะครับ เอาสายตรงนี้นะครับ ประกอบใส่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ แค่ใส่ไปกดให้แน่นๆแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานซุปหมาดน้ำกันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ อย่างนี้ครับ นี่ ผมถือมือเดียวนะครับ ก็เลยลำบากนิดนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ ด้วยวัสดุโลหะนะครับ ก็แบบนี้ครับบางๆ มีอาจจะมีรอย ระบุนิดนึงครับ ประกอบเข้ากับตัวนี้ครับ หมุนออกได้นะฮะ ตรงนี้ครับ ข้อต่อตรงนี้ครับ หมุนเข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูถูกันนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีครับ ไม่ไม่ยวบครับ ลมตีนี่ครับ โดยรวมนะครับผมก็ให้นะครับตามราคานะครับ ผมก็ถือว่า เก้าเต็มสิบผมก็ให้ อ่าเก้าเลยนะครับนี่ครับมีรอยแบบนี้มา แขวนได้ครับ นี่ครับ ให้เก้าเต็มสิบเลยนะครับ กับราคาเนี่ยครับ ใช้งานได้ดีครับพูดง่ายว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไปใช้งานได้ดีมากนะครับ โอเค ก็จบการรีวิวการใช้ ไม้ม็อบถูพื้นจากเว็บ Shopee เท่านี้ครับ